สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้วันก็เลือกคำที่คนเมียนมาใช้บ่อยกันอีกแล้ว นั่นก็คือคำว่าบ่อยๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเรียนกันเลยนะคะว่าเขาใช้คำว่าอะไรกันในภาษาพม่าค่ะ คำว่าบ่อยๆในภาษาพม่าพูดว่ามาจากคณะ มาจากคณะ และไม่ใช่มีคำเดียวนะคะ ยังมีอีกหนึ่งคำค่ะ นั่นก็คือคำว่าคณะคณะ คณะคณะ น่ารักใช่ไหมคะ สองคำที่เอามาฝากในวันนี้นะคะ วันเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเพื่อนๆตั้งใจเรียนจนจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆจะจำได้ไม่มีวันลืมแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันนะคะ ว่าแต่ละประโยคเขามีวิธีการใช้อย่างไรค่ะ เรามาเริ่มประโยคที่สั้นๆง่ายๆกันก่อนนะคะ ประโยคนี้อ่านว่าจะหนอแปลว่าผมจะหนอทำไมคะ คณะคณะใบเอาแดใบเอาแปลว่าปวดท้องค่ะ จะหนอคณะคณะใบเอาแดผมปวดท้องทำไมคะ ผมปวดท้องบ่อยๆ ใช้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ประโยคที่สองค่ะ อ่านว่า ตู่คณะคณะ ถี่เป้าแด ถี่แปลว่าหวยหรือว่าลอตเตอรี่ เมื่ออยากจะพูดว่าถูกหวยนะคะ ถูกลอตเตอรี่เราไม่ค่อยพูดเนาะ มันยาวไปเนาะ ถูกหวยนะคะ เขาจะพูดว่า ถี่เป้าแด ถี่เป้าแด ตู่คณะคณะถี่เป้าแดนะคะ เขาถูกหวยบ่อยๆ ประโยคต่อมาค่ะ พูดว่า ตูโด ตูโดแปลว่าพวกเขา คณะคณะ บ่อยๆ เองแปลว่าบ้านค่ะ เปียวแปลว่าย้าย เพราะฉะนั้นเองเปียวแดก็คือย้ายบ้านค่ะ ตูโดคณะคณะเองเปียวแด พวกเขาย้ายบ้านบ่อยๆ คณะคณะแปลว่าบ่อยๆ ประโยคที่สี่ค่ะ อ่านว่า ตู่กะ แปลว่าเขาค่ะ คณะคณะ บ่อยๆ อามา แปลว่าความผิดค่ะ โลกแปลว่าทำ อามาโลกแด ก็คือทำความผิด ทำความผิดบ่อยไหมคะ บ่อย เพราะว่าเขาใช้คำว่าคณะคณะ ตู่กะ คณะคณะ อามาโลกแด เขาทำความผิดบ่อยๆ ประโยคที่ห้าค่ะ อ่านว่า จะมะ แปลว่าดิฉัน คณะคณะ บ่อยๆ อีกแล้วนะ คำว่าปวดหัวค่ะ ในภาษาพม่าพูดว่ากองไก่แด กองไก่แด แปลว่าปวดหัวค่ะ ตัวต่อมาอ่านว่า ตัดชัน เขียนว่าติดที่แปลว่าหนึ่ง เวลามีคำข้างหลังต่อท้ายนะคะ เราจะเปลี่ยนจากอ่านติดเป็นอ่านตะนะคะ อ่านว่าตะชัน แปลว่าหนึ่งซีกค่ะ ตะชัน แปลว่าหนึ่งซีก ปวดหัวหนึ่งซีกในภาษาไทยก็คือไมเกรนนั่นเองนะคะ ทั้งประโยคค่ะอ่านช้าๆพร้อมๆกัน จะมะคณะคณะ กองตะชันใกล้แด กองตะชันใกล้แด ก็คือปวดหัวหนึ่งซีกนะคะ ก็คือไมเกรน ดิฉันปวดหัวหนึ่งซีกบ่อยๆ หรือดิฉันปวดไมเกรนบ่อยๆ นั่นเองค่ะ ประโยคที่หกค่ะ มองเลกะ มองเล แปลว่าน้องชายค่ะ ตุ ตุในที่นี้ก็คือบอกถึงน้องชายนั่นเองค่ะ ตุกาโก กาแปลว่ารถค่ะ ตุกาก็คือรถของใครคะ รถของน้องชายนั่นเอง คณะคณะ คณะคณะแปลว่าบ่อยๆ เยเซเด เยแปลว่าน้ำ เซแปลว่าล้างค่ะ เยเซเด ก็คือล้างน้ำ ไม่ได้หมายความว่าล้างแต่น้ำเปล่าแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ความหมายของเขาก็คือเขาเนี่ยล้างรถค่ะ มองเลกะ ตุกาโก คณะคณะ เยเซเด น้องชายล้างรถของเขาบ่อยๆค่ะ น้องชายล้างรถของเขาบ่อยๆค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ อากิน แปลว่าของปิ้งย่างค่ะ อากินดวย ดวยเป็นคำที่บ่งบอกความเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นของปิ้งย่างเนี่ยต้องไม่ใช่อย่างเดียวแน่ๆ ต้องมีหลายๆอย่างนะคะ อากินดวยโก คณะคณะ แปลว่าบ่อยๆ มาซาตินบู ตินแปลว่าควรค่ะ มาซาตินบูก็คือไม่ควรกิน ทั้งประโยคนะคะ อากินดวยโก คณะคณะ มาซาตินบู ไม่ควรกินของปิ้งย่างบ่อยๆ ไม่ควรกินของปิ้งย่างบ่อยๆค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ อ่านว่า ซีจอดวยโก ซีจอแปลว่าของทอดค่ะ ดวย บ่งบอกความเป็นพหูพจน์ แสดงว่าไม่ใช่มีของทอดแค่หนึ่งอย่างนะคะ มีหลายๆอย่างนะ คณะคณะแปลว่าบ่อยๆค่ะ คณะคณะซาดา ก็คือกินบ่อยๆนั่นเอง มะกองบู แปลว่าไม่ดีค่ะ ทั้งประโยคนี้นะ ซีจอดเวโก คณะคณะซาดามะกองบู กินของทอดบ่อยๆ ไม่ดีค่ะ ประโยคที่เก้าค่ะ อ่านว่า โพละ เป็นชื่อในภาษาพม่านะคะ โพลากะ ตุมยาเดโก ตุมยาแปลว่าคนอื่นค่ะ เห็นไหมเขาใช้ด้วยอีกแล้วก็คือไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ คนอื่นก็คือมีหลายๆคนเนาะ คณะคณะแปลว่าบ่อยๆค่ะ အနိုင်ကျင့်တယ် အနိုင်ကျင့်တယ်แปลว่ารังแกค่ะ ทั้งประโยคนี้ โพล่ากะ ตุมยาเดโก คณะคณะ အနိုင်ကျင့်တယ် โพล่ารังแกคนอื่นบ่อยๆค่ะ ประโยคสุดท้ายที่เอามาฝากนะคะ ကျွန်တော်แปลว่าผม အပြင်แปลว่าข้างนอกค่ะ အစားအစာแปลว่าอาหาร ด้วยเป็นคำที่บ่งบอกความเป็นพหูพจน์ค่ะ นั่นหมายความว่าอาหารเนี่ยไม่ใช่แค่มีชิ้นเดียวหรือประเภทเดียวนะคะ ก็คืออาหารหลายๆอย่างเนาะ คณะคณะ บ่อยๆ แวมาซาบู แวแปลว่าซื้อค่ะ มาซาบูก็คือไม่กิน ทั้งประโยคนี้นะคะ ကျွန်တော်အပြင်အစားအစာတွေကိုခဏခဏဝယ်မစားဘူး เรามาค่อยๆแปลนะคะ ผมเนี่ยไม่ซื้ออาหารข้างนอกนะคะ ไม่ซื้ออาหารข้างนอก กินบ่อยๆค่ะ ไม่ซื้ออาหารข้างนอกกินบ่อยๆค่ะ คำที่เอามาฝากในวันนี้นะคะ คำว่าบ่อยๆ ในภาษาพม่าพูดว่า มาจากคณะหรือคณะคณะ เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆใช้เป็นอย่างแน่นอน แล้วก็ติดหูมากๆเลยเนาะ เพื่อนๆจำได้เลยใช่ไหมคะ จากการดูคลิปในวันนี้แล้ว ก็เดี๋ยวจะ เอามาฝากอีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับคำที่คนเมียนมาใช้บ่อยๆเนาะ แล้วก็ในภาษาไทยเราก็ใช้บ่อยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคำอะไรนั้น ฝากติดตามและให้กำลังใจวันต่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ